สวัสดีค่ะ พบกับส่วนที่ สาม การแก้ปัญหาด้วยเครื่องมือดิจิทัล การแก้ปัญหาด้วยเครื่องมือดิจิทัล หมายถึง บุคคลมีสมรรถนะในการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อแก้ปัญหาต่างๆได้ และใช้งานมันอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งสมรรถนะในการระบุความต้องการและทรัพยากรได้ สามารถตัดสินใจใช้เครื่องมือดิจิทัลที่เหมาะสมได้อย่างชาญฉลาด ตามวัตถุประสงค์และความต้องการได้ สามารถแก้ปัญหาอย่างเชื่อมโยงกันด้วยเครื่องมือดิจิทัลได้ สามารถใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ สามารถแก้ปัญหาเชิงเทคนิค สามารถปรับปรุง พัฒนาสมรรถนะ ทักษะดิจิทัลของตนเองให้เท่าทันโลกได้ หัวข้อ สามจุดหนึ่ง การแก้ปัญหาทางเทคนิคของการใช้งานเทคโนโลยี การแก้ปัญหาด้วยกระบวนการทางเทคโนโลยีสารสนเทศ เหมาะกับระบบงานที่ต้องทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำซาก และมีปริมาณงานมาก หรืองานที่ต้องการความรวดเร็วในการคำนวณ เกินกว่าคนธรรมดาจะทำได้ วิธีการโดยทั่วไปก็คือ ปรับเปลี่ยนวิธีการ หรือระบบการทำงานแบบเดิม ให้มาใช้ระบบงานที่มีคอมพิวเตอร์ช่วย อาจใช้เพียงบางส่วนหรือทั้งหมด เท่าที่สามารถจะทำแทนคนได้ ดังนั้น การแก้ปัญหาการทำงานในปัจจุบันที่มีขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำซ้อน ส่วนมากมักใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วย เพื่อเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง แม่นยำ และสามารถทำซ้ำได้ง่าย การใช้งานคอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหา การใช้คอมพิวเตอร์นับเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหา ร่วมกับกระบวนการทางเทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้เทคโนโลยีหรือคอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหา สามารถใช้ได้ทั้งที่เป็นฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น การใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยจัดทำเอกสารต่างๆ เช่น Microsoft Word ใช้ซอฟต์แวร์ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลข จัดทำตารางข้อมูล แผนภูมิ และกราฟ เช่น Microsoft Excel เมื่อพบปัญหาการใช้งานเบื้องต้น สามารถสืบค้นข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาที่พบได้ ทำการสำรองข้อมูลที่จำเป็นอยู่เสมอ การใช้เครื่องสแกนลายนิ้วมือในการเข้างาน การใช้ คิว อาร์ Code ในการเข้าถึงข้อมูล การใช้ Google Drive ในการเก็บไฟล์เอกสารต่างๆ ใช้โปรแกรมประชุมออนไลน์ แทนการประชุมแบบพบปะ รวมไปถึงการใช้บริการต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน เช่น บริการ Bike Sharing เป็นบริการรถจักรยานสาธารณะที่จอดอยู่ตามท้องถนน สามารถใช้บริการผ่านทางแอปพลิเคชัน และชำระเงินโดยการตัดบัตรเครดิต บริการ Grab Car Plus เป็นบริการใหม่ของ Grab ประเทศไทย บริการมาตรฐานระดับสูงขึ้น รถมาถึงเร็วกว่า พร้อมออกเดินทางเร็วขึ้น รถใหม่กว่า เพื่อความสะดวกสบายที่สุด บริการลีลูน่า เป็นการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ทางเดียวกันไปด้วยกัน ใครขับรถแล้วมีที่นั่งว่าง ก็รับเพื่อนไปในทางเดียวกัน ช่วยกันแชร์ค่าเดินทาง ประหยัด และได้มิตรภาพ หัวข้อ สามจุดสอง การจัดการสิ่งแวดล้อมดิจิทัล สิ่งแวดล้อมดิจิทัล หรือ Cyberspace เป็นโลกของการทำงานร่วมกันของเทคโนโลยี ด้านข้อมูลและการสื่อสาร สิ่งแวดล้อมดิจิทัล หรือ Cyberspace มีองค์ประกอบเบื้องต้นที่สำคัญได้แก่ โครงสร้างพื้นฐานทางทางด้าน ไอ ที และข้อมูล รวมถึงองค์ความรู้ บริบท เนื้อหา และความคิด การเปลี่ยนแปลงในโลกดิจิทัล หรือ VUCA World VUCA World เป็นคำย่อมาจากคำว่า ความผันผวน ความไม่แน่นอน ความสลับซับซ้อน ความคลุมเครือ VUCA World เป็นคำที่ทางกองทัพสหรัฐใช้เรียกสถานการณ์ในสงครามที่แอฟริกาและอิรัก และต่อมาได้มีการนำมาใช้กับโลกดิจิทัล โลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีป่วนแบบก้าวกระโดด ความเปลี่ยนแปลงที่แสนจะรวดเร็วนี้ ส่งผลให้สภาพสังคม การเมือง และเศรษฐกิจที่เราคุ้นเคย เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน อย่างกรณีที่โซเชียลมีเดียมีผลกับการเมืองและการเลือกตั้งในหลาย ๆ ประเทศ หรือทำให้ธุรกิจบางประเภทต้องปรับตัวหรือยกเลิกกิจการไป เทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบัน อาทิ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต แอปพลิเคชัน สื่อออนไลน์ และการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสื่อสาร การปฏิบัติงาน และการทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะที่จำเป็นในยุคนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ทักษะการรู้สารสนเทศ และการใช้งานอุปกรณ์ดิจิทัลที่เป็นอุปกรณ์ส่วนตัว ควรตั้งค่าสิทธิการเข้าถึงข้อมูลของอุปกรณ์ของตนเอง เช่น กำหนดการเข้าใช้งานด้วยรหัสผ่าน กำหนดการเข้าใช้งานด้วยลายนิ้วมือ Creative Commons หรือสัญญาอนุญาตแบบเปิด เป็นลิขสิทธิ์ประเภทหนึ่งที่เปิดโอกาสให้สาธารณะได้นำผลงานนั้นไปใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาต ไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ผู้ที่นำผลงานไปใช้จะต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้บนผลงาน ผ่านสี่สัญลักษณ์ที่แทนแต่ละเงื่อนไข ดังนี้ สัญลักษณ์แรก ทำซ้ำ แจกจ่าย ดัดแปลงได้ แต่ต้องให้เครดิต สัญลักษณ์ที่สอง ทำซ้ำ แจกจ่าย ดัดแปลงได้ แต่ต้องไม่ใช่เพื่อการค้า สัญลักษณ์ที่สาม ทำซ้ำ แจกจ่าย แต่ห้ามดัดแปลงงาน สัญลักษณ์ที่สี่ ทำซ้ำ แจกจ่าย ดัดแปลงได้ แต่ต้องกำกับด้วยสัญญาอนุญาต จบแล้วนะคะในส่วนที่สาม สวัสดีค่ะ